สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงอ้อยบ้างครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้มีการดูแลแปลงอ้อยอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
ครับ ผมนายนครพรรัตนวงศ์ครับ อยู่บ้านเนวังกะไหตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทครับ
อืมอยู่ชัยนาทนะครับแปลงอ้อยของคุณพี่กี่ไร่ครับ
สิบไร่ครับ
แปลงอ้อยสิบไร่ใช่ไหมครับ ตอนนี้อ้อยของเราเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนเองนะครับนี่ครับนี่ฮะนะครับ อ่าสาดกล้องให้ดูใกล้ๆนะครับต้นสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอายุแค่สี่เดือนเองนะครับสภาพแล้งร้อนแบบนี้แต่ยังเขียวสดอยู่เลยนะครับอ่าอายุสี่เดือนอันนี้เป็นอ้อย ตอหรืออ้อยปลูกใหม่ครับ
อ้อยปลูกใหม่ครับ
อ้อยปลูกใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วลักษณะของใบและต้นตอนนี้เป็นยังไงครับ
เขียวครับ แล้วก็ลำต้น การแตกข้อ ของอ้อยครับ รู้สึกว่าดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิม
ครับ
นะครับจากที่เคยประสบพบเจอมาใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับดังนั้นถามเลยครับว่าคุณพี่สาครเนี่ย ปลูกอ้อยมาแล้วกี่ปีแล้วครับ
สิบปีครับ
สิบปีมีประสบการณ์พอสมควรนะครับเคล็ดลับทำให้อ้อยอายุสี่เดือนนะครับเขียวทนแล้งแบบนี้นะครับ นะครับแต่ก็ดีคืออะไรครับ
ผมใช้ โฟร์ทรี ครับ
เอา โฟร์ทรี มาใช้
ครับ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
สองครั้งครับ
ฉีดไปแล้วสองครั้งนะครับ แล้วโดยรวมแล้วพี่คิดว่าจะฉีดทั้งหมดกี่ครั้งครับ
ห้าครั้งครับ
ห้าครั้งเนาะนะครับเดี๋ยวก็จะฉีดต่อเนื่องอีกประมาณสามครั้งเนาะ
ครับ
โอเคครับแล้วช่วงนี้ใส่ปุ๋ยไปหรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ นี่ฮะ ถือว่าโดยรวมนะครับเบื้องต้น สมบูรณ์เขียวสวยทนแล้งพอสมควรครับ เดี๋ยวฝนมาก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคิดว่าการใส่ปุ๋ยจะมากขึ้นหรือน้อยลงครับ
น้อยลงครับ
น้อยลง
ครับ
นะครับก็จะช่วยให้เราประหยัดมากขึ้นเนาะ
ครับ
สุดท้ายครับการเอา โฟร์ทรี มาฉีดพ่นนะครับในแปลงอ้อยของเราคิดว่า โฟร์ทรี แพงไหมครับ
ไม่แพงครับ
ไม่แพงเนาะ นะครับอ่ะนะครับเอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรที่ปลูกอ้อยนะครับมีผลลัพธ์ดีๆแบบพี่สาครณเวลานี้ครับ นะครับแล้วก็ขอให้ผลผลิตนะครับ ในช่วงที่เก็บผลผลิตได้ผลผลิตที่มากขึ้นกว่าเดิมและประกอบไปด้วยการลดต้นทุนครับวันนี้ผมขอบคุณพี่สาครมากณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ